สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานพาไปชมนะครับ มาดูคลิปที่สองกันนะครับสำหรับวันนี้การเดินของลุงพลนะครับเหลืออีกหกกิโลเมตรนะฮะก็จะถึงวัดพระธาตุแล้วนะครับ ไปดูบรรยากาศกันครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ท่านทนายอุทัยตอนนี้ทำสถิติไปแล้วนะครับสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ยังไม่หยุดนะฮะ ยังสู้ต่อนะยังมีแรงนะครับ เอฟ ซี รอลุ้นนะครับคุณแบ็คแจ็คนะครับรอลุ้นครับผม
ไปก็จะถ่ายรูปแล้วก็ กับ เออก็ให้หลานถ่ายรูปพอได้แอปตั้มเบิดตั้มเบิดจ้ะ มันเร็วอันนี้จ้ะพอได้แอปกับลุงพล
เป็นเป็นยางเร็ว
บอกบอกแฟนแล้วเจ้าบ่ต้องยุ่งตามใจคอยคอยจะไปหาชัยพล
<laughs>
ตั้งใจจะเดินแล้วเปลี่ยนใจ เดินนิดเดียว ถึงรถเราเนาะ
มาจากไสมาจากไสครับผม
ย่างเก่งเนาะ บ้านหนองยาวนี่ค่ะหนองมีหนองยาว
อ๋อบ้านหนองยาวครับ
ใกล้ๆนี่ เพิ่นจะมา ไปอยู่เมื่อกี้บ่เพิ่นบวงสรวงพระธาตุก็ไป
อ๋อจำปาดงบ่ ไม่ถ่ายรูปกับเพิ่นบ่
เออมารอบแต่เช้า ต้องเอ็นเป็นไงเจ็บไหมขา ถ่ายแล้วค่ะ แตก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ใส่ป้าแตนอยู่ใส่บัดนี้ป้าแตนป้าแตนอยู่บ่
ใจเกินร้อยใจเกินร้อย
นี่ครับ เอฟ ซี ท่านทนายอุทัยนะฮะ ยังเดินคล่องอยู่นะครับยังสู้ ไม่ถอยนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับคนดัง
ดังที่สุดใน
คนดังรูปหล่อ
จำปาดงแล้วครับผม
โอ้สุดยอด
ครับผมเดี๋ยว
อยาก อัปเดต
คือต้องเพราะว่าแกก็ดื่มน้ำมาเรื่อยๆเดี๋ยวกลัวแกทานเยอะอะไรเยอะเดี๋ยวจะจุก จะไม่จะไม่ไหวครับผม เพราะว่าเราก็จะให้เป็นเป็นจุดเป็นจุดเวลาแกพักครับ แล้วก็น้ำค่อยๆจิบครับผมเพราะว่าจะแกจุกอะไร
ครับ เอฟซี เราก็รอเป็นจุดๆนะครับ
เดี๋ยวเดินไม่ไหวครับ
นาทีสำคัญแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะ
รอลุงนะฮะ แล้วก็ทีม ก็เดินมาเรื่อยๆนะฮะ
อัปเดตสถานการณ์ล่าสุด
ลุงเดิน ได้เร็วมากนะครับเอฟซี
ครับอันนั้นอันนั้นคือเวลาพักครับผม
ถือว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็
สวัสดีค่ะน้องปานน้อง
นะไม่รู้
โชคดีนะเจ้า
ปานนะครับ ปานกกอก
ครับผม
นะคะมาแล้วนะ คะพ่อฟื้นด้วยนะคะ อืม บีบคอแล้ว
เจเล่บิวตี้
ก็ไปเดินด้วยกัน
อันนี้เอาสปอตด้วย เจเล่บิวตี้เปล่า เจเล่บิวตี้เอาสปอตด้วยสปอตลง เจเล่เอา เจเล่เอา เจเล่เจเล่ เจเล่เอา เอาไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อแล้วก็เจเล่ครับไม่เอาเจเล่ครับ นี่อันนี้อันนี้คนเดินครับคนเดินครับแต่ไม่พอครับเอา เอา เอาไว้
สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวนุ สู้สู้สู้
แปดกิโลจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
สู้สู้ วัดนาทีนะครับ